ครับวันนี้เราก็พามาเยี่ยมนะครับพิริยาลัยจังหวัดแพร่นะครับซึ่งอาทิตย์นี้อาทิตย์สุดท้ายครับที่จะเป็นการซ้อมเพื่อกีฬาสีของน้องๆพิริยาลัยนะครับเดี๋ยวเราไปดูกันครับว่าแต่ละสีจะเป็นขนาดไหนแรงกันขนาดไหนฮะ อ่าตอนนี้เราอยู่กับสีอะไร
สีแสดค่ะพี่ตูน
โอ้ โหสีแสดสีแสดเป็นไงบ้างปีนี้
ค่ะ โอ้ละลามากเหมือนพี่สีค่ะสวยทุกคนเลยค่ะ
โอ้
ทำไมคะจุฬาจุฬาลงกรณ์จุกอกหรือไงคะ
เขาเรียกว่ากัดอกกันเลยทีเดียวสำหรับสีแสดปีนี้
ช่วยไม่ได้ค่ะความสวยมาก
สีแสดปีนี้มีใครแม็กอะไรที่อยากให้ทุกคนรอติดตามดูมั่ง
วันอะใครแม็กใช่ไหมคะ
อ่า
ต้องติดตามวันที่เจ็ดค่ะ
ไม่ยอมบอกด้วย
ไม่ยอมบอกต้องอุ๊ฟค่ะ
โอ้ปีนี้เต็มมาก
แน่นอน ดูจากผลงานของฮ่องเต้แล้วนะคะก็เยอะอยู่นะคะทาง YouTube ในช่องทางนะคะก็รอดูแล้วกันค่ะว่าวันนั้นจะเป็นยังไงค่ะ
อ่ะงั้นเรารอดูกันนะว่าวันจันทร์สีแสดจะเต็มแค่ไหนแรงแค่ไหน
สู้ตายค่ะ
ว้าว
ขอบคุณค่ะ
ครับตอนนี้ก็อยู่กับครูแป้มนะครับครูแม่สีของสีเหลืองนั่นเองครับครูแป้มสีเหลืองปีนี้เป็นไงบ้างครับ
ก็เด็กทุ่มเทเต็มที่นะลูกก็ไม่ทราบว่าถึงเวลาจริงๆแล้วจะขนาดไหนแต่เราก็ลุ้นและหวังชัยชนะอยู่เบื้องหน้าลูก
<laughs> อ่าเดี๋ยวรอดูกันนะครับสีเหลืองจะได้ไปกี่ถ้วยนะครับสำหรับปีนี้ครูแป้มเลี้ยงอะไรบ้าง
ก็ได้สปอนเซอร์มาตั้งเยอะนะลูกผู้ปกครองให้มาสามหมื่นก็คงข้าวกลางวันเราเลี้ยงอย่างดีแล้วลูกข้าวหน้าไก่เลยค่ะลูกไก่ทอดแล้วก็ขนมเราก็เตรียมทั้งเช้าทั้งเย็นและน้ำหวานให้น้องเต็มที่เลยค่ะลูก
อิ่มหนำสำราญกันทีเดียวครับขอให้ครูแป้มเนี่ยอ่าเป็นกำลังใจให้กับทุกคนครับพูดเป็นกำลังใจ
ค่ะก็ขอให้ เด็กๆทุกคนที่ ในเกมกีฬาผึ้งน้อยเกมครั้งนี้นะลูกนะได้ต่อสู้กันแบบในกติกาและเต็มความสามารถทุ่มเทกายใจเต็มที่กับ ซึ่งเป็นกิจกรรมเดียวที่พวกเราตั้งแต่ม หนึ่งถึงม หกร่วมมือกันคงเหลือกิจกรรมเดียวเท่านั้นที่เราได้ร่วมมือกันจริงๆและเด็กก็คงจะคาดหวังว่าตั้งแต่อยู่ม หนึ่งอยากจะเป็นพี่ใหญ่สักปีหนึ่งถ้าถึงเวลานั้นก็คงจะให้ดีที่สุดละลูก งานครั้งนี้จะเกิดได้ก็ต่อเมื่อได้ความร่วมมือร่วมใจตั้งแต่ นักเรียนตั้งแต่ม หนึ่งถึงม หกร่วมมือกันทุกคนถึงจะประสบความสำเร็จในครั้งนี้ค่ะลูก
หากชีวิตคือการดิ้นรน คนหนึ่งคนต้องเดินก้าวไป ให้เรารู้เส้นทางแห่งใจ แล้วก็ไปให้ถึงที่นั่น เพราะชีวิตคือการต่อสู้ ให้เรียนรู้ด้วยใจตั้งมั่น เส้นทางไกลแค่ไหนช่างมัน คนช่างฝันเท่านั้นทำได้ ฉันคือหนึ่งคน ที่ทนฟันฝ่าพลังศรัทธาคือสิ่งดีได้มาเท่ากัน เหมือนกันทุกที่เพียงใจที่มีให้มันคงเข้าไว้ ขอเพียงแค่ฝันให้ไกล แล้วไปให้ถึงที่จุดหมาย โปรดจงมั่นใจ ที่ทำลงไปนะถูกแล้ว อย่าฟังคำคนอย่าสนใจใครอย่าเปลี่ยนแนว คนแน่แนวเท่านั้นผู้ชนะ Oh yeah. ฉันคือหนึ่งคน ที่ทนฟันฝ่าพลังศรัทธาคือสิ่งดีได้มาเท่ากัน เหมือนกันทุกที่เพียงใจที่มีให้มันคงเข้าไว้ ขอเพียงแค่ฝันให้ไกล แล้วไปให้ถึงที่จุดหมาย